ดูโบ้เป็นตัวอย่างนะ มันมีอยู่ 108 วิธี นี่อาจจะเป็นวิธีที่ 99 ก็ได้ ดูโบ้เป็นตัวอย่างนะ นี่เหล็กสองอันนี้ วิธีเอาเข้าเนี่ย มันมีอยู่ 108 วิธี และนี่จะเป็นวิธีที่ 199 ก็ได้ คลิปนี้เฉลยครับ <laughs> อยากบอกอยู่ครับ เฉลยแบบแรมโบ้ สมมุตินะครับ มา ผู้ใดมักกินเหล้าฟรีนะครับ ทีมงานเมาฟรีลูกหมาป่านะครับ ได้กินฟรี 100% นะครับ ฟันธง 100 คนกับ 100 ขวดพี่น้อง บ่มีไผเอาเข้าได้ดอก คนที่เอาเข้าได้คือคนที่เคยเล่น เคยสัมผัสมาก่อนครับ อันนั้นยอมรับเขา เขาเอาเข้าได้นะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นจำลองนะครับ สมมตินี่เป็นตะปู เอาตะปู 4 หรือตะปู 5 ก็ได้ เหล็กเส้นก็ได้ครับพี่น้อง เหล็กเส้นได้เด้อ แข็งๆ เลยพี่น้อง เอาเส้นใหญ่ๆ เลยเด้อ เอาเส้นใหญ่ๆ นี่ครับ ขดมันเป็นแบบซี่เด้อ สองอันครับ ขดเป็นคือกันสองอัน ขดไปทางเดียวกันสองอันครับ นี่แบบซี่เด้อ ขดสองอันแบบซี่ครับ ขดสองอันแบบซี่ ขดสองอันมันได้แบบซี่ นี่ อันนี้คือภาพจำลองตะปู ผู้ใดมักกินเหล้าฟรีพี่น้อง กูอยากบอกอยู่ <laughs> 100 ขวด 100 คนก็ 100 ขวด บัดนี้ <coughs> พอแต่เฮางอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเด้อ คลิปนี้เฉลยครับ เฮางอได้แบบซี่แล้วครับ ปล่อยช่องว่างนี่ ช่องว่างนี่ ช่องว่างระหว่างนี่ครับ นี่ เห็นช่องนี้บ่ ช่องนี่บ่สามารถเข้าได้นะครับ มันสิบ่สามารถเข้าได้ เฮาปล่อยช่องไว้ ปล่อยช่องไว้ พอแต่มันเข้าบ่ได้นั่นล่ะ เฮ็ดพอแต่มันเข้าบ่ได้ ลองทดสอบเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็ง้างๆๆๆ แล้วทุบๆ เข้า แกะออกเบิ่ง นี่ครับ มันบ่สามารถเข้าได้เด้อ มันสิอ้าอยู่ประมาณนี้ ประมาณว่าคับๆ หน่อยหนึ่งอะ คับหน่อยหนึ่งที่มือเฮา แฮงเฮาบ่สามารถดันเข้าได้เด้อ สำคัญที่สุดคือตรงที่นี่ครับ ฮอยกลางมันนี่ครับ ฮอยกลางมันนี่ครับ ฮอยกลางมันนี่สำคัญที่สุด คือต้องให้มัน กะว่าเฮายัดเข้าไปจั่งซี้ ยัดเข้าบ่ได้ แต่ว่าเวลาเฮาเอามา <coughs> เกาะกันแล้ว เฮ็ดลองเบิ่ง เวลาเฮามาข้องกันแล้ว มันสิเข้าไปได้เองมัน มันสิเข้าไปได้เองมัน จับแบบซี้ครับ วิธีเอาเข้าเด้อ หางตัวยาวนี่ครับ เฮ็ดหางยาวกับหางสั้น เพื่อที่บ่ให้มันหลง หางยาวหันมาหาเจ้าของตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหัน หางยาวเนี่ยหันออกไป แล้วก็สุบมันเข้าไปนี่ สุบมันเข้าไปครับ แล้วก็บิด บิดหน่อยเดียว บิด บิดหน่อยเดียว แล้วก็มือเฮาก็บิดคือเก่า เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ก่อน ปั๊บเข้าไป แล้วก็เอาออก เฮ็ดเข้าเฮ็ดออก เฮ็ดเข้าเฮ็ดออก อยู่หม่องเก่าๆ ล่ะ เฮ็ดเข้าเฮ็ดออก ห้ามเลื่อนตำแหน่งมือ ห้ามเลื่อนไปไสมาไส เฮ็ดเข้าเฮ็ดออก ตัวนี้ให้นิ่งไว้ครับ ตัวนี้เป็นตัวหมุน ตัวนี้เป็นตัวหมุนนะ ตัวนี้เป็นตัวหมุนครับ นี่ หมุนเข้าหมุนออก ส่ำนี้ครับ ง่ายๆ <laughs> กูอยากบอก <laughs> กูอยากบอก มันมีอยู่ 108 วิธี นี่อาจจะเป็นวิธีที่ 99 ก็ได้ครับ จากเอกหลอยซิ่งนะครับเนาะ นี่ บางคนอาจสิเอาเข้ามือเดียวก็ได้ เข้าไปปุ๊บ เฮ็ดจั่งใด ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เข้าแล้ว ออก แชะ กูอยากบอกอยู่ เอาไปเล่นพี่น้อง มายากลง่ายๆ ฟันธง